มีเกษตรกรชาวสวนไผ่จังหวัดอ่างทองค่ะได้ติดต่อประสานความช่วยเหลือเข้ามานะคะขอรับความช่วยเหลือในเรื่องของการระบายผลผลิตผ่านศูนย์ประสานงานตลาดเกษตรสนามเป้าที่ทางททบ.ได้เปิดขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์ในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ศูนย์ประสานงานตลาดเกษตรสนามเป้าได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากนายภาสกรชัยนิยมเจ้าของสวนไผ่ในหมู่บ้านทองเลื่อนตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง โดยเกษตรกรระบุว่าปัจจุบันสินค้าทางการเกษตรได้แก่หน่อไม้สายพันธุ์กิมซุงเริ่มที่จะออกหน่อและคาดว่าจะมีปริมาณผลผลิตเกือบ500กิโลกรัมซึ่งปกติแล้วทางสวนจะนำส่งตลาดไทยแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ค่ะส่งผลให้ตลาดปิดรวมถึงยังมีข้อจำกัดเรื่องการเดินทางข้ามจังหวัดเกษตรกรมีความกังวลว่าหน่อไม้ที่จะเริ่มออกหน่ออาจจะตกค้างอยู่ในสวนไม่สามารถนำออกจำหน่ายสู่ตลาดได้ ดังนั้นนะคะจึงขอให้ศูนย์ประสานงานตลาดเกษตรสนามเป้าของทางททบ. 5 ช่วยประชาสัมพันธ์ในการระบายผลผลิตไปยังผู้ที่สนใจ โดยสามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่นายภาสกรเจ้าของสวนโดยตรงเลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0628090086 ทั้งนี้เกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของผลผลิตล้นตลาดและไม่สามารถจำหน่ายผลผลิตได้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ททบ. 5 ยินดีที่จะประสานความช่วยเหลือให้ค่ะสามารถติดต่อมาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0614188256 หรือทาง LINE ID TV5M หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตลอดการรับชมรายการได้เลยค่ะ